อันดับต่อไปเป็นพลังของสาวๆกลุ่มนี้กันบ้าง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อืม เอาแล้วผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หมายถึงว่าแบบไม่ค่อยตื่นเต้นกับผู้หญิงเลย
รออยู่ โอ้โหที่สุดไหมวงนี้
ฮะที่สุดเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเนี่ยพี่ทำให้ภาพลักษณ์ผมดูแบบเออกับผู้หญิงอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่ก็เราก็ชื่นชอบได้เราก็เป็นเหมือนแบบว่า
ชื่นชอบผมชื่นชอบน้องๆเขา
เป็นแบบแฟนดอม
แฟนดอมแฟนดอม
ก็หลายๆคนน่าจะรออยู่เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องปูอะไรแล้วมั้ง
อ่ะ
นี่คือเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกที่ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ต JOOX Thailand 100 ด้วย
อ่า
นี่คือสาวๆวง 4EVE หรือว่าเขาเรียกฟิฟฟิฟ ฟิฟฟิฟ
ฟีฟีฟอ๋อเขาเรียกกันฟีฟีฟ
เขาเรียกกันฟิฟฟิฟ
ฟีฟ
เรียกว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ตอนนี้มาแรงมากๆ Energy พุ่งแรงมากครับ และนี่คืออันดับที่ 18 ครับ เพลงวัดปะล่าจากวง
เอ อ
4EVE
เฮ้ยโอ้โหมาแล้ว
มาแล้วนี่
และ special อีกแล้ว
เฮ้ยอะไร อย่าบอกนะ
อย่าบอกอุ๊ยคุณไม่รู้เลยเหรอเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
เขามาด้วย
เฮ้ย ครบหรือเปล่า
มาไหม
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 มาไหม มาแล้วหนึ่งแล้ว
มาแล้วหนึ่งมาสองแล้วสามแล้วโอ้โห
สามสี่ห้าเอ้าสวัสดีคร
ห้าคน สวัสดีครับสวัสัดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีลองโอ้โหทยอยเปิดกล้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีลูกหลานทั้งนั้น
โอ้โห ลูกหลานทั้งนั้น
มาห้าท่านด้วยกันวันนี้
อ่ะเดี๋ยวขอให้แนะนวมดูแนะนวมแนะนวมโอ้
แนะนวมเลยแนะนวมใจเย็นๆใจเย็นๆเราเจอแล้วเราอาจารย์
ผู้หญิงมาพูดผิดพูดถูกเลยพูด แนะนำตัวแต่ละคนหน่อยนะฮะ
โอเคโอเค ทักทายแฟนๆกันหน่อยครับ
สวัสดีค่ะไมค์
เริ่มจาก
ใครอยู่ช่องบนสุดเลยลูก
หนูก็ได้ค่ะก็ได้
ด้านล่างเขาแนะนำตัวแล้ว
เอาใครใครก็ได้ เอายกมือลูกยกมือ
ชื่อน้องอะไรฮะลูก
สวัสดีค่ะไมค์4EVE ค่ะ
นาย 4EVE
มา 4EVE นะครับ
จ้าจ้าไปไล่ไปเลยจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะโจริน
ยกมือแล้วจ้ะเชิญจ้ะ
4EVE ค่ะ
สวัสดีครับ
โจลินจ้ะ
สวัสดีค่ะตาออม4EVE
ใครจ้ะ
ค่ะ
ตาอ๋อ4EVE อันนี้เราเหมือนอาจารย์ดูนักศึกษาเช็คชื่อเหมือนกันนะ
ใช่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  เช็คชื่ออยู่
สวัสดีค่ะฝ้าย4EVE ค่ะ
มา 4EVE จ้า
สวัสดีครับ ต่อไปหมดเรื่อง
สวัสดีค่ะพัน 4EVE ค่ะ
ผ่าน 4EVE แล้วที่เหลือวันนี้ไปไหนกันลูก
พาน 4EVE
ติดภารกิจค่ะ
ติดภารกิจนะ
ติดภารกิจเนี่ยมาไม่ได้ค่ะ
อันดับแรกผมรู้ชื่อแล้วผมอยากรู้ตำแหน่งด้วย
เอ้ย
คนไหนกองกลางฮะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นบอล <laughs> อันนี้วง
<laughs> อ๋อวงเหรอผมอยากรู้ว่าตำแหน่ง
โอ้
เป็นโกค่ะ
แต่ละคนเป็นมีสายแรปเปอร์สายเต้นสายอะไรอย่างเงี้ยตำแหน่งแต่ละคนเป็นไงบ้างฮะ
ครับครับ เอ อ ครับครับ
จริงๆจริงๆวงเรายังไม่ได้แบบว่าแบ่ง
ยกมือครับใครจะตอบก่อน
position ที่แน่ชัดอะค่ะเหมือนกับว่าแต่ละคนมาจากในรายการแล้วเหมือนในรายการมันแบบว่าบังคับให้แต่ละคนต้องทำแต่ละอย่างให้เป็นนะคะเหมือนทุกคนจะร้องได้แรปได้เต้นได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อทุกคนต้องได้หมดอ่ะถ้าสมมติตำแหน่งในวงยังไม่แน่นอนเอาตำแหน่งที่ตั้งที่บ้านหรืออะไรไหม
ไม่ใช่
เอาไหม
อันนั้นไม่ใช่ GPS
อ๋อ
เขาตำแหน่งวงเขาจะมี vocal
อ๋อนึกว่าตามไปแบบเอ้ยไปกรี๊ดหน่อย
โอ้ เออ อ่ะ
นี่เพลงของพวกหนูนี่ติดอันดับที่18เลยในชาร์ต100ของเราครับอยากจะบอกอะไรบ้างครับ
ค่ะก็ ติดอันดับ 18 เลยเนาะ <laughs> ก่อนอื่นก็ขอบคุณค่ะ
อืมอืม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ ให้รางวัลนี้กับพวกเรานะคะ ก็ หลังจากนี้ก็จะตั้งใจทำงานเต็มที่ค่ะ หวังว่าผลงานต่อๆไปนี้ทุกคนก็จะติดตามงานของพวกเรานะคะ หวังว่าจะชอบ 4EVE ไปเรื่อยๆนะคะ
อื
อ่า
ม
ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยฟังเพลงเขาบ่อยมาก
เฮ้ย
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
เสียงอะเสียงอะ เสียงอะเสียงเราอะ
เอ้ยเต้น
เต้นด้วยนี่เขา
เห็นไหมผมเต้นได้
ท่าเต้นเขาแม่นด้วยคนเนี้ย
ผมเต้นได้งงก็สิผมเต้นได้ยังไง
เออเป็นไงทำไม
ผมดูบ่อย
อ๋อเหรอดู
ผมดูบ่อยเพลงเขาฟังสบายตกใจตกใจกันเลยทีเดียวเชียวเต้นได้ยังไง
เออ คือสังเกตนะพอพูดถึงเพลงไม่ได้ใช้คำว่าฟังนะใช้คำว่าดูด้วย
ไม่คือเวลาผมเป็นคนชอบเสพ
ปั๊มวิว
MV
ดู MV ดูอะไรอย่างนี้
เวลาเรานั่งทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็เปิด MV
ปั๊มยอดวิวให้น้องๆเขาด้วย
อ่าโอเคเพลงเพราะจริงเพลงเพราะจริง
ให้เขาเมาส์ในวงกันหน่อยไหม
เมาส์ในวงเหรอ
เออว่าแบบใครคนไหนมีนิสัยยังไงหรือว่าเมาส์คนที่ไม่อยู่ก็ได้
ก็เมาส์คนที่ไม่อยู่เนี่ย
<laughs> เป็นไงบ้างเออ
วงจริงๆแล้วมีกี่คนฮะ 4EVE วงจริงๆ
เออ
7 คน
แล้วมีกี่คน
จริงๆแล้วมี7คนค่ะ
เจ็ดคน
7 คน แสดงว่าอีก2คนนี่ขาดใครฮะ
อาไอกับพี่แฮนนาครับผม
อ่าน่าโอเค
อาอายกับฮันน่าวันนี้ติดภารกิจให้เมาส์กันหน่อยดีกว่าว่า ในวงนี้ใคร โหดสุด
โหดยังไงคะโหดยังไง
โอ้โห
นั่นสิพอยังไง
ดุ จริงจัง
ดุแบบดุทางด้านไหนจริง
จริงจังต้องตั้งใจเธอตั้งใจซ้อมนะยะ อย่างนี้
เอ้ยไม่เธอทำไมนอนอย่างนี้
อย่าเลยต้องตั้งใจเต้นมีใครไหมมีใครเป็นแบบดุสุดไหม
เออ
ไม่มีอะ
ไม่มีใคร
แน
ไม่มี
ดุขนาดนั้น่
อุ้ยพากัน
จริงเหรอไม่มีเหรอเฮ้ย
แล้วอ่ะอย่างนี้ดีกว่าถ้าไม่มีใครดุ
เอาไง อ่า
ใครขี้เกียจซ้อมบ่อย
<laughs> เอาใคร
ใครขี้เกียจซ้อมบ่อยสุด
ขี้เกียจซ้อมเออแย่งกันยกอะท่าทาง
Oh my god
โอ้ my god ด้วย
โอ้ไม่ก็เลยเหรอ
ใครขยันดีกว่า
อย่าบอกนะว่าขี้เกียจพอกัน อ่ะขยัน
เออ
อ่ะขยันอ่ะ
สุดอ่ะขยันสุดอ่ะ
ในนี้มีไหมผมอยากเดา
ค่ะ ต้องบอกว่า passion เราเท่าๆกันค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
แต่ว่าจะ
เออ
โอ้
อ๋อ
โห
แบบว่าเท่ากันวันไหนที่แบบอยากอู้ก็จะรู้สึกเหมือนกัน หรือว่าแบบโอ๊ยมีแรงอยาก ทำงานก็จะแบบรู้สึกเหมือนกันอะไรอย่างนี้ ต้องบอกว่า passion
พวกคุณอู้สามัคคีกันทั้งวงเลยอย่างเงี้ยเหรอ คือเธอวันนี้อู้กันเถอะวันนี้ขี้เกียจน่ะ
เหมือนเวลาโดดเรียนเนี่ย
เวลาโดดเรียนไปไหมอย่างเงี้ย
เธอวันนี้เราโดดเรียนกันไหมไปไหม
เออไปไหม ก็ไปกันทั้งวงเลยเป็นวงที่สามัคคีมากๆลูก
เออ
<laughs> เอางี้ เล่าให้ฟังถึงก่อนที่จะมาเป็น4EVE ดีกว่า ต้องผ่านอะไรกันมาเยอะไหมต้องซ้อมเต้นซ้อมร้องกันหนักแค่ไหนครับ
โอ้ ก่อนที่มาเป็น 4EVE ค่ะก็
อืม
พวกเราได้เข้าแข่งขันรายการ Girl Group Star ค่ะ ใช่ก็ผ่านดีกว่าผ่านแบบว่า <laughs> ลิ้นเปียก็คือก็จะผ่านแบบว่า stage ต่างๆค่ะแบบว่าแต่ละรอบในการคัดเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่จะได้เดบิวต์เป็น
อ่าฮะ
4EVE ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แล้วพอผ่านการคัดเลือกแล้วยังต้องซ้อมอยู่ไหมอะตอนนี้ทุกวันนี้พวกหนูยังต้องแบบมีตารางซ้อมเต้นซ้อมร้องกันหนักแค่ไหนครับ
ก็หลายอย่างหน
มีค่ะ
มีค่ะมีตลอดเลยค่ะเรียกได้ว่าแบบว่าพวกเราทุกคนแทบจะเจอหน้ากันทุกวันเลยค่ะ
อื
โอ้
ใช่
ม
โห
เบื่อแหละง่ายๆ
มาก
<laughs> ไม่เขาก็ขยันทำงานซ้อมเพื่อออกไปโชว์
<laughs> เบื่อ อ๋อ
live show เนี่ยจะได้แบบว่าเป๊ะไงเป๊ะเต้นเป๊ะ
อ๋อ อ๋อจะได้เป๊ะเออจริงๆต้องซ้อมตลอดอืม
พี่ก็ซ้อมเหมือนกันนะ
ใช่เอาเหรอ เฮ้ยเรานี่มุ่งมามุ่งจะสังสรรค์มากเลยว่ะ
ฮะ <laughs>
โอ้วันนี้น่ารักจริงนะน้องๆนี่วันนี้ขนาดมาแค่5
อ่าน่ารักน่ารัก
คนเท่านั้นเอง
อ่า
อืม
นี่ถ้ามา7 คนนี่ผมบอกได้เลยว่าใจชื้นกันแน่นี่
เป็นไง
คนดูนี่โอ้โห กดดอกไม้มาเต็มเลยเดี๋ยว
ส่งกันเพียบตอนนี้ส่งไม่หยุด
กดกด กดดอกไม้มาเต็มเลย
อันดับที่18กับวัดปะล่ะ
อ่า
เป็นไงบ้างขึ้นมาถึงอันดับที่18รู้สึกไงกันบ้างจ้าหนูหนูจ๋า
ตัวเรียนแล้วกันค่ะตอบเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs>
ก็ตกใจค่ะ แบบไม่คิดว่าแบบเพลงเราจะแบบเป็นที่ชื่นชอบขนาดนี้ แล้วก็แบบดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ชื่นชอบแล้วก็ฟังเพลงพวกเราด้วยนะคะ พวกเราแบบว่าตั้งใจทำมากแล้วก็ รู้สึกมีกำลังใจที่จะทำเพลงต่อๆไป ให้ทุกคนได้ฟังกันด้วย ก็ขอบคุณสำหรับอันดับที่ 18 ด้วยนะคะ เย้
ครับ
เย้
พูดถึงซิงเกิลต่อไปหน่อยไหม
เออ
แฟนๆต้องรอนานไหมกว่าจะได้ฟังซิงเกิลต่อไปอะไรอย่างงี้ครับ
มีไหม
โอ้โหอาปากหวอหมดเลย
ล่าสุดเราเพิ่งปล่อย Special Album ไปค่ะ
อืม
ล่าสุดเลย
อ
โอ้โห
เราเพิ่งปล่อย Special Album ไปในอัลบั้มมีทั้งหมด4เพลงค่ะยังไงพี่โจต่อเลย
ืม อืมพี่โจ
ค่ะก็สามารถฟังได้ที่
พี่โจเยอะ
JOOX แล้วนะคะ ฟังได้เลยนะคะ ตอนนี้กดเข้าไปเลยค่ะ สามารถฟังได้เลย มีทั้งหมด 4 เพลง เพลงอัลบั้มใหม่ค่ะ
ชื่ออัลบั้มมีไหมฮะ
ชื่อ Trick or Treat ค่ะ เป็น Special Album สำหรับช่วงฮาโลวีนที่ผ่านมาค่ะ เพิ่งปล่อยไปช่วงฮาโลวีนตุลาคมใช่
อื
ค่ะ
ม
โอ้คือมีฮาโลวีน
อืม
คริสต์มาสมีไหม
คริสต์มาสอีกเหรอ
Happy New Year ปีใหม่มีไหม
คือออกทุกเทศกาลเหรอ
ต้องรอติดตาม
รอติดตามรอติดตาม
เอ้ยแสดงว่าต้องมีแน่เลยเนี่ย
แสดงว่ามีพิรุธแปลกๆมีพิรุธแปลกๆเอาเป็นว่าแฟนๆคงไม่ต้องรอนานเนาะกว่าจะได้ฟังเพลงใหม่ๆเนาะ
มีพิรุธมีพิรุธ อืม
ไม่กล้าตอบเนี่ยพอถามที่ไรไม่กล้าตอบเหมือนกับว่ารออีกหน่อยละกัน
<laughs> ทำไมกึกกักกึกกักกันเหมื
เออกึกกึกกักกัก
อนมีอะไรปิดบังอยู่อ่ะ
เอออ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะสำหรับ
อ่ะ
ผลงานใหม่ๆจาก 4EVE นะครับ เดี๋ยวให้ทุกๆคนฝากถึงแฟนๆหน่อยเพราะว่าคนเข้ามารอในแชทเยอะมากแล้วส่งดอกไม้กันไม่หยุดเลยเนี่ยให้กับ
ตอนนี้มีประมาณ 200,000 กว่าคนแล้วนะฮะ
4EVE เนี่ย 200,000 กว่าคนเลยเหรอโอ้โห
ใช่ฮะ 200,000 คน ล่อมาครึ่งประเทศอ่ะครึ่งประเทศนี่มา
เอาให้ทุกคนอ้อนแฟนๆกันหน่อยครับ ทุกคนเลยเชิญครับ
พร้อม
ทันแล้วกันค่ะ
โอเคพันว่า
ฮะ โอเค
ทุก
ได้ค่ะพันก็
ทุกคนเลย
เออ ก็อาพันก่อนเนาะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันแล้วก็คอย
จ้ะ
support ฟังผลงานของพวกเราขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็พวกเราก็สัญญาค่ะว่าจะพัฒนาแล้วก็จะปล่อยผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้เสพได้ชมกันเรื่อยๆเลยครับ
เย้
คนถัดไปเลยฮะ
ครับ
โอเคค่ะ ก็เสริมจากพันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามเรามานะคะ ก็เราไม่ได้มีแค่เพลงนะคะ เรายังมีคอนเทนต์ต่างๆใน YouTube เลยนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปติดตามช่อง YouTube เราได้ แต่ว่าอย่าลืมฟังเพลงของพวกเราใน Streaming JOOX กันนะคะ ฟังกันเยอะๆเลย เย้
โอเค
เย่
เย่อ่ะ
เย่ต้องเย่ด้วย
ไปต่อครับ ไม่ครบไม่เลิกครับวันนี้
อันนี้ก็ได้อะ โอเคก็ขอบคุณ <coughs> ขอบคุณ
โอ้โหมีวอร์มเสียงด้วย
โอ้โหไม่เดินเสลดด้วย
ไหนลองพูดเสียงเป็นคีย์ F sharp major สิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ให้ตรงคีย์เลยเหรอ
โอเค
พี่แซวหนูอ่ะ
อ๋อหยอกหยอกหยอก
พี่ไม่ได้แซวน่ารักไง
เขาน่ารักเขาก็อยากหยอกเล่น
อยากหยอกเล่นผู้ชายพี่ไม่หย็อกงี้นะเนี่ย
ค่ะ ก
อ่ะเชิญจ้ะ
เชิญจ้ะ
ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ support 4EVE จนทำให้ 4EVE มีทุกวันนี้เลยจนทำให้เพลงเราติดชาร์ตอยู่ในลำดับที่ 18 เลยพวกเราดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่พันกับกล้วยบอกเลยว่าเราจะตั้งใจทำงานผลิตผลงานต่อไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนให้ For Eye ของเราทุกคนนะคะ แล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ รักทุกคนมากเลยค่ะ
ครับอ่ะอีกสองสาวเอาให้ครบลูก
ค่ะ โนละกันค่ะ ก็ นั่นแหละค่ะ เหมือนที่ทุกคนพูดไปก็คือขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณ For I ด้วยนะคะ ที่แบบคอย support พวกเราวง 4EVE เนาะก็หลังจากนี้ก็จะตั้งใจทำงานค่ะ แล้วก็ ค่ะจะตั้งใจทำงาน ไม่ให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ แล้วก็ขอฝากอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
ได้ค่ะ
ได้ลูก
เรากำลังจะมีน้องใหม่ในค่ายแล้วนะคะ วันที่ 7 ก็ไปเจอพวกเราได้นะคะ 4EVE นะคะ
อ๋
อย่าลืมไปเจอกันนะ
ที่ไหนที่ไหน
อ
ที่ไหนที่ไหน
เจอได้ที่ไหนฮะ
ที่ไหน เซ็นทรัลเวิลด์
หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
เป็นเพื่อนเบอร์
น่าเสียดา
ครับชอบที่ง้างรอครับ
ย ล้างรอ
อ่ะอ๋อเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเอง
ลืม
พวก
นะครับ
เซ็นทรัลเวิลด์กี่โมงฮะ
เราได้นะ
กี่โมง
กี่โมงคะพี่ไมค์
พี่ไมค์ลูก
ติดตามเที่ยวนะคะทุกคนว่าเวลากี่โมงนะคะ
6 โมงเช้าเห
ก็
วันเริ่ม6 โมงเย็นนะ
รอคะ
ไม่
คะ
อ๋อ
น่าจะ6 เย็น6 เย็นแหละ
นึกว่าไปเต้นนะ
ครับครับ
เธอเท่าไหร่แต่เช้าเลย
ครับไม่น่าเช้าครับไม่น่า
6 โมงเย็นค่ะ
โอเค
ก็เสริมจากทุกๆคนค่ะ ขอบคุณมากๆที่ผ่านมาแล้วก็หลังจากนี้ด้วยก็หวังว่า4EVE จะได้ขอบคุณทุกคนต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ATLAS น้องใหม่นะคะ ในวงของพวกเรากำลังจะเดบิวต์แล้วนะคะ MV ออกวันที่ 7 ธันวาคม แล้วก็วันที่ 7 ธันวาคมเช่นกันมี showcase ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ4EVE ก็จะไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน
โอเค
เจอกันนะ
โอ้โห
ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของน้องๆ 4EVE ด้วยนะครับแล้วก็วันที่
ครับ
7 อย่าลืมไปด้วยเซ็นทรัลเวิลด์ 6 โมงเย็น
ครับ
ปั๊บไม่อยากพลาดเลยนี่
ไม่อยากพลาดเลยใช่ไหม
ผมล็อกคิวก่อน
โอ้โหนี่ร้อนรนเลยอ่ะวันนี้ขอบคุณสาวๆ4EVE มากนะครับบ๊ายบายนะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีคร
บบ๊ายบายครั
บั
บโอ้โหดีต่อใจเหลือเกินนะสำหรับ 4EVE นะครับอย่างที่บอกเดี๋ยวเขากำลังจะมีน้องในค่ายแล้วด้วย
น้องใหม่
จะได้เป็นพี่ๆเป็นพี่สาวกันแล้วนะเอ้า
โอ้
ครับครับปิด
ล้น
ครับปิดกล้องไม่ทันนะครับ